เจ้ามา
เอาไปเลยแม่ แม่เอาเข้าไปเลย
มา
พี่น้องครับ พี่น้องต้องเข้าใจด้วยครับว่าแต่ละตัว
ไปห้องป้าเก่ง
อุ้ยแม่ แม่ แม่ เอายายยงเจ้าคือเป็นคนจังซี่ เอาอีสวยบ่ต้อง แม่เจ้าคือเป็นคนจังซี่ เอาแม่ เก่งเลย บัว บัว ห้องนอนนี่มาผัวมึงตี้ล่ะ บัว มึงก็ไปนอนนำผัวมึงตี้ นี่มันห้องกู พ่อมึงน่ะ เดินๆ เล่นเกมบ่นอนน่ะ มึงไปนอนนำพ่อมึงเลย พู้นห้องพ่อมึงอยู่พู้นน่ะ พู้นทางพู้นน่ะ แอร์เย็นคือกัน ไปนอนห้องพ่อมึง บัว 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 แม่ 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 แม่มาซอยดู มาบอกมันด้วย มันไปนอนนำพ่อมันดู สามตัว โอ๊ย แม่ แม่ มันสิกระแลกแก๊กแก๊กกันแม่
เจ้า อย่าเกเรลูก อย่าเกเร
แม่เบลมันนอนนำพ่อมันดู
ไปเปิดห้องให้มันแล้วนี่ล่ะ มันบ่ไปเฮ็ดจังได๋เอา
แม่ต้องพานำไปเด้อแม่
พาแล้วมันบ่ไป
แม่ต้องพาไป มา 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 พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ แบง แบง มาพาลูกมึงไปนอนนู่นนี่ มันขอนอนห้องกูนี่ นอนสามโตบัดนี้ปวดเยี่ยว โตหนึ่งปวดเยี่ยว 5 ทุ่ม โตหนึ่งปวดเยี่ยวเที่ยงคืน โตหนึ่งปวดเยี่ยวตี 1 บัดนี้ยาย บัดนี้นี่ ข้อยเฮ็ดจังได๋บัดนี้นี่
มาเดี๋ยวยายเปิดแอร์ให้มา
ไป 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 ไปนอน ไปนอนพุ้นน่ะ ตามยายไป พี่น้องครับ หูย คือใครที่เลี้ยงไซนะครับ หรือใครที่เลี้ยงน้องหมาในบ้านหลายๆ ตัวนะครับ ก็น่าจะรู้นะครับว่าไอ้น้องหมาแต่ละตัวเนี่ย มีปัญหา มีปัญหาคือแต่ละตัวฉี่ไม่เหมือนกัน มาที่นี่ เวลาฉี่ไม่เหมือนกัน โตหนึ่งตื่น โตหนึ่งหลับ ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยพี่น้อง ขอวิธี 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 นั่นบักแบงมันก็บ่อยากนอน พอตอนดึกๆ ดื่นๆ บักแบงมันเล่นเกม ไป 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 ไปนอนนำผัวมึง ไปนอนนำผัวมึง เจ้า แหม แม่มันบ่เข้าไปนอนในห้องนำผัวมันนะ ยามกลางคืนบักแบงมันบ่นอน มันเล่นเกมนะ ก็ได้เปิดประตูให้ซุมขี้กระโปรงนี่ออกไป ยังไงนอนได้ผู้เดียวคือข้าวสวย โอ้ย เก่งก็ใจดีกับสวยแท้ดิ สวยนอนเทิงโซฟาก็ได้ บ่นอนนำเก่งก็ได้
เฮ้ย ลงมา
เอายาย
ลงมา ลงมา
เอา สวยน่ะสะอาดที่สุดแล้วในบ้านนี่ ยายบ่ต้องให้สวยลง
ลงไปเลย ลงไปเลย
ยายคือกล้าไล่สวยดิลงคอบ่ายายบ่รู้ตนสวยบ่ สวยขอนอนนำแน่
ยายเปิดแอร์ในห้อง
แอร์บ่ทันได้เย็น บ่ทันได้อยากเข้า
เปิดแอร์แล้ว
แอร์ก็บ่ทันได้ โอ๊ย โอ๊ย มันสิตก ยายกระดูกหักเด้ โอ๊ย อย่า อย่า
หนึ่ง สอง สาม
อีสากเอ้ย มึงมาโลด ขนาดมึงมาอยู่แล้วยายยังบ่เฮ็ดดีนำกูอยู่
เห็นบ่บัดนี้
นั่น โซฟาเพิ่นให้สวยมาเด้ คันบ่แม่นสวยนี่เพิ่นบ่ให้เด้
เจ้าปะเข้าห้องแอร์เลย อย่าไปยุ่งกับมัน
ไปโลด ไปโลด ผัวซัว
เจ้ามา
เอาไปเลยแม่ แม่เอาเข้าไปเลย
มา
พี่น้องครับ พี่น้องต้องเข้าใจด้วยครับว่าแต่ละตัว
ไปห้องมาเก่ง
อุ้ยแม่ แม่ แม่ เอายายยงเจ้าคือเป็นคนจังซี่ เอาอีสวยบ่ต้อง แม่เจ้าคือเป็นคนจังซี่ เอาแม่ เอาเจ้าคือเป็นคนแบบนี้ อุ้ยแม่ โอ้ มือขึ้นกับสองรอบ อู้แม่ มือขึ้นกับสองรอบ สามรอบนะ อู้ยายยง
บ่ คันปล่อยให้มันออกมาแล้วก็ปล่อยมันอยู่ข้างนอกเลย
ปล่อยจังได๋มันฮ้อนน่ะ ยิ่งเขาต้องถ่ากว่ามันสิขี้สิเยี่ยวแล้ว ยิ่งต้องถ่าเปิดประตูให้มันตั้งโดนน่ะ
เดี๋ยวยังแม่มึงบ่มีเวียกเนาะ มึงต้องเฮ็ด
บ่มีเวียกจะเฮ็ดงานเบิดมื้อบัดนี้นี่ บักข้าวเหนียวออกไปบ่โดนตีหนึ่ง อีสวยปวดขี้ปวดเยี่ยวอีก ต้องไปยืนถ่าเปิดประตูให้มันอีก
แม่งมันเล่นอยู่ มึงก็ปล่อยเข้าห้องมันตัวบัด
อู้ บักแบกมันบ่รู้เรื่อง อู้ ขิวด่างหยังน่ะ อันยามใดสูสิใหญ่ อ่ะ พวกเด็กน้อย 2 ขวบ แต่ไม่เป็นไรหรอกลูก คืนนี้ก็ขี้ในห้องนี่แหละนะ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ ปัญหาในบ้านของวุ่นวายสตอรี่แชนแนลนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็เกือบกดไลค์ กดไลค์ <laughs> กดไลค์ แชร์ ซับสไครบ์ วุ่นวายสตอรี่แชนแนลครับ มื้อนี้นอนนี่ เพราะว่ามื้ออื่นนี่สิไปนอนกับครอบครัวยายสาแล้วก็อีข้าวกล้องนะครับ พี่น้องครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมไลค์ แชร์ ซับสไครบ์นะครับ ต้นเหนียว
โอ้ ทำไมมันหล่อจังเลยวะ
หล่อได้พ่อครับ แต่ว่ายีนด้อยมาเยอะหน่อย
<laughs> ไปแล้วครับ อย่าลืมไลค์ แชร์ ซับสไครบ์ วุ่นวายสตอรี่แชนแนล แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับ EP นี้
สวัสดีครับ